สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคน จะเจอกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูเค้กในรายวิชาภาษาไทย วันนี้ครูเค้กจะมาสอนเรื่องสระอัวลดรูปนะคะอ่าสระอัวลดรูปหน้าตาจะเป็นยังไง มันจะเปลี่ยนไปยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน สระอัวลดรูปอ่าปกติสระอัวของเราหน้าตาเป็นแบบนี้อ่าอันนี้คือหน้าตาสระอัวของเรา แต่เมื่อมันมีตัวสะกด เมื่อสระอัวมีตัวสะกดเขาบอกว่าไม้หันอากาศที่อยู่ด้านบนเนี่ยเนี่ยไม้หันอากาศที่อยู่ด้านบนจะหายไปอ่าเมื่อมีตัวสะกดไม้หันอากาศด้านบนจะหายไปนะคะ จะเหลือแค่ตัววอจะเหลือแค่ตัววอนะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกด ถ้าไม่มีตัวสะกดอ่าสระอัวก็ยังคงหน้าตาแบบนี้เหมือนเดิม แต่เมื่อมีตัวสะกดปุ๊บ มีตัวที่เข้ามาต่อท้ายเมื่อไหร่ สระอัวจะเหลือแค่ตัววอ ไม้หันอากาศจะหายไป เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ อันนี้คือตัวอย่างการเขียนสระอัวเมื่อมีตัวสะกดนะคะ บออัวกอบวก อ่าบออัวกอบวก เครื่องหมายบวก เห็นไหมคะ สระอัวเดิมหน้าตาเป็นแบบนี้ แต่พอมีตัวสะกดเข้ามาด้านหลังปุ๊บ ไม้หันอากาศหายไป เราจะไม่ใส่ไม้หันอากาศไว้ตรงนี้นะคะ เราจะเหลือแค่ตัววอนะคะ มีพยัญชนะต้น สระอัว แล้วก็ตามด้วยตัวสะกดนั่นเองนะคะ แต่สระอัวของเราเราจะไม่เขียนรูปไม้หันอากาศนั่นเองนะคะ ต่อไป งออัวงองวง งออัวงองวง งวงช้างนะคะ สออัวนอสวน สออัวนอสวน ลออัวดอลวด ลออัวดอลวด สออัวยอสวย สออัวยอสวย นักเรียนรู้จักไหมคะ คนนี้คือใครเอ่ย อ่า ลิซ่านั่นเองนะคะ ลิซ่าสวย ขออัวบอขวบ ขออัวบอขวบ ฉันอายุเจ็ดขวบ ฉันอายุแปดขวบ เป็นต้นนะคะ อันนี้คือหลักการวิธีการเขียนคำที่ผสมด้วยสระอัว และสระอัวมีตัวสะกดนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะว่าสระอัวเวลามีตัวสะกดไม้หันอากาศจะหายไป แต่ถ้าไม่มีตัวสะกดมันก็ยังคงเป็นรูปสระอัวแบบนี้เหมือนเดิม เอาแค่พยัญชนะต้นมาใส่ด้านหน้า เพิ่มเพิ่มตัวสะกดมาปุ๊บ เราก็ตัดแค่ไม้หันอากาศออกแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านคำที่ผสมกับสระอัวกันนะคะ ฝึกอ่านคำสระอัวลดรูป สระอัวมีตัวสะกดนั่นเองนะคะ นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ พออัวกอพวก ลออัวกอลวก ชออัวงอชวงไม่เอกช่วง หออัวงอห่วงไม่เอกห่วง หออัวงอหวง ทออัวงอทวง กออัวนอกวน มออัวนอมวนไม้โทม้วน ออัวนออวนไม้โทอ้วน บออัวนอบวนไม้โทบ้วนอ่ะบ้วนปากตอนเช้านะคะ บออัวบอบวบ รออัวบอรวบ ออัวบออวบ ขออัวดอขวด หออัวดอหวด ปออัวดอปวด นออัวดอนวด ทออัวดอทวดอ่าอีกหนึ่งหน้า ทออัวมอทวมไม้เอกท่วม น้ำท่วมเป็นต้นนะคะ นออัวมอนวม สออัวมอสวม รออัวมอรวมไม้เอกร่วม รออัวมอรวม บออัวมอบวม รออัวยอรวย ชออัวยอช่วยไม้เอกช่วย ฉออัวยอฉวย หออัวยอหวย ดออัวยอดวยไม้โทด้วย ถออัวยอถวยไม้โทถ้วย อันนี้ก็คือตัวอย่างคำที่ผสมด้วยสระอัวและมีตัวสะกดนั่นเอง นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าตัวสีแดงๆเนี่ย ทุกคำที่เราอ่านมาเมื่อกี้ ตัวสีแดงๆเนี่ยคุณครูออกเสียงสระอัว แต่สระอัวของเรามันมีตัวสะกด ไม้หันอากาศเราก็เลยไม่เขียนอยู่ด้านบนนั่นเองนะคะอ่ะเสร็จแล้วให้นักเรียนนะคะ ฝึกอ่าน ถ้านักเรียนไม่ทันนักเรียนก็สามารถย้อนย้อนกลับกลับไปดูคลิปได้นะคะ ย้อนดูคลิปได้ ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ จะได้อ่านคล่องแล้วก็เขียนไปด้วยนะคะ ฝึกอ่านได้แล้วก็ฝึกเขียนด้วยนะคะ เดี๋ยวชั่วโมงถัดไปเราก็จะเจอสระลดรูปไปแล้ว ชั่วโมงถัดไปเราจะมาดูสระเปลี่ยนรูปกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ